ประวัติบ้านนาดี บ้านนาดี หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ 36190 บ้านนาดี หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เดิมชื่อบ้านนาหัววัว เพราะเป็นบริเวณที่ตั้งของหมู่บ้าน มีซากศพวัวและหัววัวเป็นจำนวนมาก มีราษฎรจากบ้านแท่นเป็นคนมาตั้งหมู่บ้าน ประมาณปี พ.ศ. 2465 คือ 1. นายอ้น นางอ่อน ประจวบแท่น 2. นายแก้ว นางหา แผ่นเงิน 3. นายเพชร นางทองอ่อน ผ่องสนาม 4. นายบุญ นางกอง ประจวบแท่น 5. นายนาค นางพร ป้อมสุวรรณ เป็นผู้มาตั้งหมู่บ้านขึ้นครั้งแรกที่คุ้มน้อย คุ้มนาล้อมสันติสุขในปัจจุบัน ในปีต่อมาก็มีราษฎรจากบ้านแท่นทยอยมาเรื่อยๆ และมีราษฎรมาจากบ้านบัวมาศ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม จากตำบลบ้านเม่ากุดเทา จังหวัดบุรีรัมย์ จากอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ จากอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ก่อนปี พ.ศ. 2541 มีครัวเรือน 264 ครัวเรือน ประชากร 1,150 คน นับถือศาสนาพุทธ ราษฎรมีอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก รวมเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 4,500 ไร่ ราษฎรร้อยละ 30 ใช้น้ำทำการเกษตรจากอ่างเก็บน้ำบ้านเพชร ร้อยละ 70 อาศัยน้ำฝนในการทำการเกษตร อำนาเขตทางทิศเหนือจดบ้านโนนคูณ หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านแท่น ทางทิศใต้จดบ้านดอนดู่ หมู่ 5 ตำบลบ้านเต่า และบ้านหนองผักหลอด หมู่ 9 ตำบลบ้านแท่น ทิศตะวันออกจดบ้านแท่น หมู่ 3 และบ้านโนนสาทร หมู่ 5 ตำบลบ้านแท่น ทิศตะวันตกจดเขตบ้านหนองผักหลอดและบ้านนาสวรรค์ หมู่ที่ 11 ตำบลสามสวน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอบ้านแท่น ห่างจากอำเภอ 3 กิโลเมตร
นาดีมีหยังแหน่จ้าปู่สวย
อ๋อบ้านนาดีตั้งแต่ก่อนก็บ่มีหยังดอกลูกเอ้ยตั้งแต่กี้เพิ่นก็เอิ้นว่าเป็นบ้านนางัว ที่ว่าเพิ่นก็เริ่มเติบโตขึ้นมาจากก็ผู้ใดเพิ่นมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนดอกเป็นผู้ตั้งเขาแต่อยู่ต่อมาเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนเป็นบ้านนาดี ให้เป็นวิวที่หนึ่งในบ้านนาดีตั้งแต่ก่อนอยู่บ้านมอนเป็นอำเภอเอาตำบล บ้านมอนพุ่นว่ามันตำบลมันแคน ต่อมาเลยก็จังค่อยมาเป็นตำบลมันแคนจังมาเป็นบ้านนาดีเนี่ยว่าเป็นหมู่ที่หนึ่งบ้านนาดีคือบ้านนาหงวัดตั้งแต่สมัยก่อน พ่อแม่เพิ่นพายาบย้ายใส่สวยออกจากบ้านแคนมาประวัติของเพิ่นเพิ่นก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ที่ให้ไปนาของเพิ่นแล้วบัดนี้ก็เลยมาได้ตั้งเข้าตั้งกุแต่ว่าผู้ ตั้งเข้าตั้งกุก่อนนั่นผู้บ่ฮู้จักจะลูกเด้อ
สวัสดีครับวันนี้จะให้ข้อมูลนะครับ ประวัติความเป็นมาของบ้านนาดีนะครับที่ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเดี๋ยวจะเจาะกันว่าบ้านนาดีเนี่ย นะครับมีชื่อเดิมว่าบ้านนาหัววัวนะครับสันนิษฐานได้จากว่ามันจะมีโดนนอนดินลูกหลังนะครับบ้านอีสานเขาว่าบันดินแฮมีโนนดินแฮปัจจุบันเป็นโนนวัดเด้อนะครับโนนนั่นนะครับสมัยก่อนเพิ่นสิพบนะครับหัวงัวเก่าๆกะโหลกงัวกะโหลกควายนะครับต่างๆที่เอามาถิ่มบริเวณนั้นนะครับเอามาทิ้งบริเวณนั้นนะครับแล้วทำให้เนี่ยนะครับมันมีกระดูกวัวกระดูกควายมีหัวกะโหลกวัวกะโหลกควายเนี่ยเต็มไปหมดนะครับแถวนั้นจึงเรียกว่าบ้านนาหัววัวหรือว่าบ้านนะครับหรือว่าเรียกว่าทุ่งหัววัวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็เลยเกิดการนะครับคมนาคมนายฮ้อยนะครับในยุคนั้นมีนายฮ้อยคำว่านายฮ้อยเนี่ยนะครับก็คือคนที่เขาทำเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับซื้อวัวซื้อควายขายไปมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการ ซื้อวัวซื้อควายนะครับบ้านเนี้ยนะครับหมายความว่าบ้านหมู่บ้านเนี้ยก็ต้องเคยเป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาก่อน แล้วก็ต้องมีจำนวนที่เยอะพอสมควรนะครับจึงทำให้มีชื่อว่าบ้านนาหัววัวได้อันนี้คือหลักฐานสันนิษฐานอันที่หนึ่งนะครับคำว่าบ้านนาหัววัวนะครับหลักฐานอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองนะครับหลักฐาน เขาเรียกว่า ข้อสันนิษฐานนะครับข้อสันนิษฐานที่สองนะครับบ้านนาหัววัวอาจจะหมายถึงเป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับทางด้านเกษตรกรรมด้านการทำข้าวการทำ เกษตรกรเกี่ยวกับการปลูกข้าวต่างๆนะครับเมื่อก่อนยุคก่อนนะครับเขาจะใช้วัวใช้ควายในการทำไร่ไถนานะครับอาจจะมองไปทางไหนก็มีแต่หัววัวหัวควายอาจจะมองไปทางไหนก็มีแต่คนทำไร่ไถนาเป็นบ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับข้อสันนิษฐานนี้ก็ได้ทำให้ชื่อว่าบ้านนาหัววัวนะครับแล้วก็หลังๆครับได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่ เรียกว่าบ้านนาดีนะครับเรียกว่าบ้านนาดีมาดานีก่อนนะครับเรียกว่าบ้านนาดีบ้านนาดีเนี่ยนะครับ ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าปีพศไหนนะครับหรือว่าในตอนไหนที่จดเป็นชื่อหมู่บ้านนี้แต่ตอนที่นะครับเขาได้ตั้งหมู่บ้านขึ้นนะครับในยุคก่อนๆนะครับก่อนที่ตั้งอำเภอต่างๆนะครับก็มีการจดชื่อหมู่บ้านนะครับก็มีชื่อหมู่บ้านนาดีเนี่ยติดมาแล้วนะครับหมู่บ้านนาดีติดมาแล้วนะครับส่วน บ้านนาดีเนี่ยมีแยกออกไปนะครับช่วงประมาณปี 2540 กว่าๆนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับมีการแยกหมู่บ้านออกนะครับหมู่บ้านนาดีเนี่ยถือว่าเป็นหมู่ที่1นะครับของตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิหลังจากประมาณปี 2540 กว่าๆมีการแยกหมู่บ้านใหม่อีกหนึ่งครั้งออกมานะครับทางการปกครองแยกออกมาใหม่จากหมู่บ้านนาดีเปลี่ยนอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับตอนนั้นนี่เป็น คุณพ่อปันศรีขวานะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านได้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของหมู่นั้นนะครับชื่อว่าหมู่บ้านบ้านนาดีศรีสง่านะครับใช้คำว่าหมู่บ้านนาดีศรีสง่าเราจะสังเกตได้ว่าปัจจุบันคำว่าศรีสง่าเอ๊ะทำไมมันไปคล้องจองกับนะครับ วัด สง่าบ้านนาดีนะครับใช่ครับมันเป็นที่มาใกล้เคียงกันนะครับวัดสง่ามีมาอยู่แล้วแต่เมื่อก่อนนะครับวัดประจำหมู่บ้านของวัดบ้านนาดีเนี่ยนะครับจะไม่ใช่วัดสง่านะครับเรียกว่าวัดศรีสะอาดนะครับเรียกว่าวัดศรีสะอาดโรงเรียนนะครับมันจะอยู่ด้วยกันวัดบ้านโรงเรียนวัดบ้านโรงเรียนจะอยู่ด้วยกันเสมอโรงเรียนก็ไม่ใช่ว่าโรงเรียนบ้านนาดีสร้อยชื่อว่าบริสุทธิ์ประชาสรรค์นะครับเมื่อก่อนไม่ใช้คำนี้นะครับเมื่อก่อนชื่อว่าโรงเรียนวัดศรีสะอาด นะครับโรงเรียนวัดศรีสะอาดนะแล้วก็โรงเรียนวัดเนี่ยนะครับได้เลื่อนใหม่แยกออกไปนะครับของกระทรวงศึกษาธิการได้แยกออกไปเรียบร้อยวัดก็เป็นวัดวัดก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ว่าวัดสง่านะครับโดย ถ้าหากพูดถึงนะครับประวัติความเป็นมาของวัดด้วยของหมู่บ้านด้วยก็ต้องเชื่อมโยงไปถึงวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในชุมชนแห่งนี้ในหมู่บ้านนาดีแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะจะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญนะครับเป็นพระพุทธรูปสำคัญมากนะครับใน บ้านนาดีก็คือพระพุทธรูปหลวงปู่ดูนะครับซึ่งแกะจาก ไม้ดูไม้ประดู่นะครับซึ่งข้อมูลตอนนั้นเนี่ยนะครับหลวงปู่ดูเนี่ยถูกแกะสลักขึ้นมาประมาณ80กว่าปีนะครับถ้าไล่จากตรงเนี้ย นะครับจาก2567ปัจจุบันเนี่ยไล่กลับไปนะครับประมาณ80กว่าปีนะครับหลวงปู่ดูนะครับเป็นพระพุทธรูปไม้สำคัญแล้วก็เป็นพระพุทธรูปไม้องค์แรกของบ้านนาดีถือว่าเป็นประธานองค์แรกพระประธานองค์แรกนะครับของวัดสง่าบ้านนาดีแล้วก็เป็น พระพุทธรูปประจำหมู่บ้านนาดีก็ว่าได้และปัจจุบันทุกบุญเดือน5นะครับเดือน5เมษายนนะครับชาวบ้านนาดีทั้งสองหมู่ก็จะได้พร้อมใจกันอาราธนานิมนต์ท่านในขึ้นบนรถแล้วก็แห่รอบหมู่บ้านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลทุกวันสงกรานต์ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับการแห่หลวงปู่ดูนะครับถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญของบ้านนาดีนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเราพูดไปถึงนะครับปัจจุบันนะครับพืชเศรษฐกิจ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับอย่างเช่นพืชเศรษฐกิจปัจจุบันบ้านนาดีนะครับถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นๆของอำเภอบ้านแท่นนะครับที่มีการปลูกส้มโอเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับขึ้นชื่อลือนามเหมือนกันนะครับส้มโอมีอ้อยนะครับมีนาข้าวนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของบ้านนาดีนะครับแล้วก็อย่างเช่นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับถ้าใครจะมีโอกาสไปนมัสการหลวงปู่ดูปัจจุบันครับก็สามารถไปนมัสการได้หรือนะครับอีกประเพณีบุญหนึ่งนะครับเขาก็จะมีการไปสักการะนะครับเรียกว่าหินทะโมนะครับหรือบ้านเรียกว่าหินทะโมนะครับจะตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางระหว่างบ้านหนองผักหลอดและบ้านนาดีนะครับแต่จะเป็นบริเวณของหมู่บ้านนาดีนะครับ หินทะโมนี่นะครับเพิ่นก็จะไปเฮ็ดแห่บุญยอดห้วยนะครับแห่บุญยอดห้วยนะครับออกไปทำประเพณีจุดบั้งไฟขอฟ้าขอฝนนะครับบอกฟ้าบอกฝนว่ามาเลี้ยงเราเด้อตามประเพณีเป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับผีนะครับกับผีกับพราหมณ์กับพุทธนะครับอยู่แบบนี้มาโดยตลอดนะครับสำหรับบ้านนาดีนะครับแล้วก็ ถ้าหากว่านะครับ พูดถึงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆก็จะมีการกองยาวนะครับเป็นกองยาวอีสานบ้านเขาเรียกว่ากองหางนะครับเป็นกองยาวอีสานทำจากไม้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิพากันอนุรักษ์ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้หนังวัวหนังควายนะครับตึงหน้ากองนะครับมีการฟ้อนการรำจังหวะต่างๆนะครับปัจจุบัน กองยาวนะครับวัฒนธรรมการตีกองยาวการเล่นกองยาวยังมีอยู่นะครับท่านใดอยากจะมาดูกับมาเบิ่งเด้อเขาพรรษาออกพรรษาเมษาสงกรานต์นะครับเดือนพวกเนี้ยนะครับ หรือว่ารับผ้าป่าต่างๆนะครับหรือว่าเสพส่องสลองงานเวลามีการมีงานต่างๆนะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับในการเล่นแล้วก็ทุกๆปีนะครับบ้านนาดีก็จะมีการจุดโคมลมโคมไฟนะครับทุกวันออกพรรษาตักบาตรเทโวนี่โอ้ยนะครับหลวงตาพ้นนี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อเปียกหลวงพ่อพระครูสิริภัทรสุนทรนี่แล้วก็สิพาลูกบ้านพา เฮ็ดนะครับเฮ็ดโคมไฟขึ้นนะครับลอยฟ้าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านนาดีนะครับเป็นเอกลักษณ์ของบ้านนาดีและก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายสำหรับ บ้านนาดีเองนี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ถือว่า อยู่กันแบบครอบครัวแบบชุมชนอีสานนะครับชุมชนอีสานจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับอยู่กันแบบพี่แบบน้องสายเครือเยื่อสายเลือดสายศรัทธานะครับจะเป็นแบบนี้มาโดยตลอด ซึ่งแบ่งเฉพาะการปกครองนะครับหมู่ที่1กับหมู่ที่4บ้านนาดีหมู่ที่1บ้านนาดีศรีสง่าหมู่ที่14แบ่งเฉพาะการปกครองแต่วัฒนธรรมการกินการอยู่งานมงคลงานอวมงคลยังไปหามาสู่กันอยู่คือเก่านะครับบ่เปลี่ยนบ่แปลงและก็เชื่อว่าบ้านนาดีต่อไปนะครับลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นนะครับก็จะได้พัฒนาต่อไปแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ความสุขตลอดไปนะครับแล้วก็คำว่าบ้านนาดีนะครับอาจจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของนาข้าวอาจจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของ น้ำท่านะครับ แล้วก็บ่อึดอยู่อึดกินนะครับ เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ แค่นี้ก็คือสิเป็นที่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์เฮานะครับ สำหรับข้อมูลบ้านนาดีก็คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าหากมีข้อมูลใดผิดพลาดต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ กระผมณัฐวุฒิ นามวงศ์ให้ข้อมูลครับ สวัสดีครับ